เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวกลับมาครับ
เมื่อโลกแห่งการถ่ายภาพด้วยฟิล์มเปลี่ยนไป เรามีส่วนช่วยให้โลกนี้เปลี่ยนแปลง ในฐานะผู้บุกเบิกของยุคดิจิทัล ในด้านการแพทย์ เราพัฒนาการวินิจฉัยโรคด้วยเทคโนโลยี AI แต่ทำไมเราต้องหยุดแค่นี้ เมื่อเราสามารถนำความเชี่ยวชาญด้าน AI และ IoT มาพัฒนานวัตกรรมทางธุรกิจโดยเฉพาะเพื่อช่วยจัดการกับบางปัญหาที่ท้าทายในที่ทำงาน หากเป็นการสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อสุขภาวะของโลกที่ดีขึ้น และชุมชนที่ยั่งยืนยิ่งขึ้น เราจะไม่หยุดยั้ง Fujifilm Value from Innovation.
เมื่อก่อนวิถีชีวิตและสภาพแวดล้อมทำร้ายเราไม่ได้ขนาดนี้ จะสะสมความเสี่ยงไว้รอบดวงตาทำไมล่ะคะ อย่าลืมใช้ OcuSoft ทำความสะอาดรอบดวงตาทุกวันแบบเบลล่านะคะ
OcuSoft.
ตรุษจีนนี้ GrabFood แจกอั่งเปาลด3ปังในสั่งเดียว 1. ลดสูงสุด 60% 2. โค้ดลดเพิ่ม 50% 3. ส่งฟรีตลอดปี GrabFood ลด3ปังในสั่งเดียว วันนี้ถึง 13 มีนาคม 2565
ไฟต้องแรง อุณหภูมิต้องได้
TT Gas ยินดีให้บริการครับ
ไฟแรงเต็ม max แถมยังสะสมแต้มได้อีก
ก๊าซหุงต้ม PT ไฟแรงเต็ม max
ได้เวลาไก่ทอดสูตรใหม่ อร่อยหลายรสชาติชิคกี้บูมที่ร้านเดอะพิซซ่าคอมพานีเท่านั้น
เฮ้ย นี่มันเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลนี่ แต่ก็อร่อยเหมือนกันเลยอะ ก็อยากให้ลองอะอร่อยเหมือนกันแหละ ซัมเมอร์นี้ลองเลยเป๊ปซี่ไหนก็อร่อยเหมือนกัน
ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
ดูขับรถกินที่
เฮ้ย เลิกกินที่ แล้วเปลี่ยนมากินนี่เหอะขนมปังก็นุ่ม หมูหยองก็เยอะ น้ำสลัดก็ดี
ขนมปังหมูหยองน้ำสลัดต้องโกเบตนะครับ อิ่มคุ้มเต็มคำ กินได้ทุกที่
เลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์ถูกตา ในราคาถูกใจเฟอร์นิเจอร์แฟร์ at ไบเทคลดจริง ถูกจริง ครบจริง 18-27 กุมภาพันธ์นี้ 4 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม ที่ไบเทคบางนา
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สิงห์เลมอนโซดา0แคลอรี่ วิตามินซีสูง สดชื่นไปพร้อมกับความซ่า ซัมเมอร์นี้สดชื่น
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality Redefined.
ออกไปกินอะไรเย็นๆกับเพื่อนก็เจอเรื่องเสียวฟันมาตลอด จนมาเจอกับ Sensodyne Multi Care ดูแลสุขภาพช่องปากถึง 5 ประการ การเสียวฟันก็ลดลง แถมผมยังได้รับการดูแลถึง 5 ประการในหลอดเดียว บอกเลยว่า happy มาก Multi Care 5 in 1
เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์สนับสนุนโดย วิตเอเดย์วอเตอร์คอลลาเจนและวิตามินซี 200%อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ตรู้สึกได้ว่าดีจริงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ Mitsubishi Xpander ประสบการณ์ใหม่เป็นไปได้มากกว่า
11:42 นาทีเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วครับผู้ชมร่วมจัดรายการกับผมและน้องตูนเหมือนเช่นเคยผ่านหน้าจอเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นะครับถ้า